เรียนอาจารย์ผู้สอน กระผมนาย Warayut Khamaylan รหัส 52042620104 หมู่เรียน 01 นำเสนอเรื่อง Water Footprint มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ หลายคนคงคุ้นเคยกับคำว่า Carbon Footprint ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องมือชิ้นสำคัญที่หลายประเทศนำมาใช้ในการประเมินปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก อันนำไปสู่การกระตุ้นให้มีการจัดการ เพื่อลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคการผลิต นอกจากนี้ยังมีการสนับสนุนให้มีการแสดงข้อมูล Carbon Footprint ของผลิตภัณฑ์ เพื่อสื่อสารไปยังผู้ซื้อและผู้บริโภคด้วยฉลาก แนวความคิดเรื่อง Water Footprint เริ่มขึ้นในปีค.ศ. 2002 โดยศาสตราจารย์อาเยน วาย ฮุกสตา แห่งประเทศเนเธอร์แลนด์ เป็นแนวคิดที่กำลังได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากการคำนวณ Water Footprint นอกจากทำให้เห็นภาพปริมาณการใช้น้ำที่ซ่อนเร้นอยู่ในการผลิตสินค้าได้อย่างชัดเจนมากขึ้นแล้ว ยังสามารถนำมาประเมินผลกระทบที่เกิดจากการผลิตและการค้าต่อการใช้ทรัพยากรน้ำได้อีกด้วย ซึ่งจะทำให้เข้าใจปัญหาการขาดแคลนน้ำและมลภาวะทางน้ำได้ดียิ่งขึ้น รวมทั้งนำไปสู่วิธีแก้ไขปัญหาที่เชื่อมโยงกับกระบวนการผลิตสินค้าและซัพพลายเชนทั้งระบบ Water Footprint จึงเป็นเครื่องมือชี้วัดการใช้น้ำของผู้บริโภคหรือผู้ผลิต ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม ดังนั้น Water Footprint ของสินค้าหรือบริการ จึงเป็นปริมาณน้ำที่ใช้ในกระบวนการผลิตสินค้าและบริการทั้งทางตรงและทางอ้อม โดยคำนวณปริมาณน้ำจากผลรวมของทุกขั้นตอนตลอดห่วงโซ่ของการผลิตสินค้าและบริการนั้น ทำให้ Water Footprint เป็นเครื่องมือชี้วัดที่ชัดเจน เพราะไม่ได้แสดงให้เห็นถึงปริมาณน้ำที่ใช้ และปริมาณน้ำเสียที่ออกมาเท่านั้น หากแต่แสดงให้เห็นถึงสถานที่และระยะเวลาที่เกิดการใช้น้ำ Water Footprint ทั้งหมดสามารถแยกออกเป็น 3 ส่วนคือ 1. Blue Water Footprint 2. Green Water Footprint 3. Gray Water Footprint แต่ละส่วนมีที่มาแตกต่างกันออกไปดังนี้ Blue Water Footprint หรือรอยย่ำน้ำสีน้ำเงิน หมายถึงปริมาณน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ ทั้งแหล่งน้ำผิวดิน เช่น น้ำในแม่น้ำ ทะเลสาบ รวมทั้งน้ำในอ่างเก็บน้ำ และแหล่งน้ำใต้ดินอันได้แก่ น้ำบาดาล ที่ใช้ในการผลิตสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค Green Water Footprint หรือรอยย่ำน้ำสีเขียว หมายถึงปริมาณน้ำที่อยู่ในรูปของความชื้นในดิน ที่ถูกใช้ไปในการผลิตสินค้าและบริการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การผลิตพืชผลทางการเกษตร การทำไม้ และทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ สุดท้าย Grey Water Footprint หรือรอยย่ำน้ำสีเทา หมายถึงปริมาณน้ำเสียที่เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตสินค้าและบริการ ซึ่งคำนวณจากปริมาณน้ำที่ใช้ในการบำบัดน้ำเสีย ให้เป็นน้ำดีตามค่ามาตรฐาน ดังนั้น Water Footprint จึงมีปริมาณน้ำที่ใช้โดยตรงและโดยอ้อม ปริมาณน้ำที่ใช้ดังกล่าว ต่างก็ประกอบด้วยรอยย่ำของน้ำทั้งสามประเภท ทั้งนี้ รอยย่ำสีน้ำเงินและสีเขียว เป็นปริมาณน้ำที่ใช้หรือ Water Consumption ส่วน รอยย่ำของน้ำสีเทา เป็นปริมาณน้ำเสียหรือ Water Pollution แนวคิดใหม่ที่นำน้ำเสมือนมาคำนวณด้วย จะทำให้มองเห็นภาพรวมของ Water Footprint ในระดับโลกอย่างแท้จริง และสามารถนำข้อมูลที่ได้มาจัดการทรัพยากรน้ำให้เกิดประโยชน์ และประสิทธิภาพสูงสุด Water Footprint ของแต่ละประเทศภายใต้แนวคิดใหม่นี้ ประกอบด้วย 2 ส่วน คือ 1. Water Footprint ภายใน หมายถึง ปริมาณน้ำที่ใช้ภายในประเทศเพื่อผลิตสินค้าและบริการสำหรับประชาชนในประเทศนั้น และ 2. Water Footprint ภายนอก หมายถึง ปริมาณน้ำที่ใช้ในประเทศอื่น เพื่อผลิตสินค้าและบริการให้ประเทศนั้นนำเข้ามาบริโภค ปัญหาน้ำ ปัญหาโลก หากเราแบ่งโลกออกเป็น 4 ส่วน เท่าๆกัน จะพบว่า 3 ใน 4 ส่วนของโลกคือน้ำ แต่แท้จริงแล้วเรามีน้ำจืดเพียงร้อยละ 2.5 เท่านั้น ส่วนที่เหลือร้อยละ 97.5 เป็นน้ำเค็ม และที่สำคัญ 2 ใน 3 ของปริมาณน้ำจืดที่มีอยู่ก็อยู่ในสภาพของน้ำแข็งบ้าง ส่วนที่ไม่ใช่น้ำแข็งส่วนใหญ่ก็อยู่ใต้ดินบ้าง ดังนั้นน้ำบนดินที่ปรากฏให้เห็นในแม่น้ำคูคลองหนองบึง เหล่านี้นั้น นับว่าเป็นน้ำส่วนที่น้อยอย่างยิ่งของน้ำในโลกใบนี้ แต่ละปีประชากรโลกมีความต้องการน้ำจืดเพิ่มขึ้นปีละประมาณ 64,000 ล้านลูกบาศก์เมตร ในขณะที่ทรัพยากรน้ำของโลกร่อยหรอลงไปอย่างต่อเนื่อง ความน่าจะเป็นในการเกิดปัญหาด้านการจัดสรรทรัพยากรน้ำที่มีอยู่อย่างจำกัดจึงมีค่อนข้างสูง คาดว่าเกือบครึ่งหนึ่งของประชากรโลกจะประสบปัญหาดังกล่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณสาธารณรัฐประชาชนจีน และเอเชียใต้ ทั้งนี้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลก จะเป็นแรงขับเคลื่อนให้ปัญหาทวีความรุนแรงขึ้นอีกด้วย ประโยชน์ของ Water Footprint สำหรับผู้ผลิตแล้ว Water Footprint จะใช้ช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดี และสร้างจุดแข็งให้กับบริษัทหรือผลิตภัณฑ์ เพราะแสดงว่าคำนึงถึงความกระทบ แสดง เพราะแสดงว่าคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และมีความรับผิดชอบต่อสังคม สำหรับผู้บริโภคนั้น การระบุข้อมูล Water Footprint บนฉลากสินค้าจะช่วยกระตุ้นให้ผู้บริโภคตระหนักถึงความสำคัญของการใช้น้ำในการผลิตสินค้าแต่ละชนิด โดยผู้บริโภคอาจหันไปเลือกซื้อสินค้าที่มี Water Footprint น้อย แทนสินค้าที่มี Water Footprint มาก ฉลาก Water Footprint ฉลาก Water Footprint เป็นตัวชี้วัดปริมาณการใช้น้ำทั้งทางตรงและทางอ้อม โดยเริ่มตั้งแต่กระบวนการผลิตไปจนกระทั่งสินค้าถึงมือผู้บริโภค Supply Chain สินค้าที่มี Water Footprint น้อยย่อมได้รับความสนใจมากกว่าสินค้าที่มี Water Footprint มาก เพราะมีการใช้น้ำและทำให้น้ำสกปรกน้อยกว่า Water Footprint กับโลก ผลการศึกษาในช่วงปี 1997 ถึง 2001 พบว่าค่าเฉลี่ย Water Footprint ของโลกเท่ากับ 1,243 ลูกบาศก์เมตรต่อคนต่อปี โดยประเทศที่มี Water Footprint สูงสุด 10 อันดับแรก คิดเป็นสัดส่วนต่อจำนวนประชากรได้แก่ 1. สหรัฐอเมริกา 2,485 ลูกบาศก์เมตรต่อคนต่อปี 2. อิตาลี 2,332 ลูกบาศก์เมตรต่อคนต่อปี 3. ไทย 2,223 ลูกบาศก์เมตรต่อคนต่อปี 4. แคนาดา 2,049 ลูกบาศก์เมตรต่อคนต่อปี 5. ฝรั่งเศส 1,875 ลูกบาศก์เมตรต่อคนต่อปี 6. รัสเซีย 1,858 ลูกบาศก์เมตรต่อคนต่อปี 7. เยอรมนี 1,545 ลูกบาศก์เมตรต่อคนต่อปี 8. เม็กซิโก 1,441 ลูกบาศก์เมตรต่อคนต่อปี 9. ออสเตรเลีย 1,393 ลูกบาศก์เมตรต่อคนต่อปี 10. บราซิล 1,381 ลูกบาศก์เมตรต่อคนต่อปี สำหรับค่า Water Footprint ของประเทศไทยสูงถึงอันดับ 3 ของโลก เป็นผลมาจากการใช้น้ำที่ขาดประสิทธิภาพ โดยมีการใช้น้ำต่อการผลิตสินค้า 1 หน่วย สูงมาก เมื่อเปรียบเทียบประเทศอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้น้ำในการเกษตรสูงถึง 2,131 ลูกบาศก์เมตรต่อคนต่อปี ซึ่งเกิดจากการผลิตสินค้า เพื่อการส่งออกเป็นสำคัญ ทำให้มีผู้ใช้น้ำเสมือนในประเทศไทยเป็นจำนวนมากจนอาจจะสร้างปัญหาให้กับประเทศไทยได้ สำหรับกับผมก็มีเพียงแค่นี้ครับ